ครับเรามาดูการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่เป็นผลต่างของกำลังสองกันต่อนะครับแต่อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ดูตัวอย่างแรกครับจงแยกตัวประกอบของ x กำลังสองบวก 6x บวก9ลบ 25x กำลังสอง เราดูในวงเล็บนี้ก่อนแล้วกันครับ x กำลังสองบวก 6x บวก9นะครับ ถ้าลองสังเกตดู9มันคือ3กำลังสองถูกไหมครับ6เนี่ยเราแยกเป็น2คูณ3ได้ครับก็เป็น2คูณ3คูณด้วย x แล้วก็บวกด้วย3กำลังสองนั่นเองซึ่งตรงนี้ครับเป็นกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมครับมองว่า x คือหน้าถูกไหมครับมอง3เป็นหลังก็ได้เป็นหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ดังนั้น x กำลังสองบวก 6x บวก9เนี่ยก็คือ x บวก3ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้แล้วปุ๊บ แปลว่า x กำลังสองบวก 6x บวก9ลบ 25x กำลังสองเนี่ย เป็นผลต่างกำลังสองนะครับก็คือ x กำลังสองบวก 6x บวก9ลบ 25x กำลังสอง อันนี้ข้างหน้าก็เป็น x บวก3ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมครับลบ 25x กำลังสอง25คือ5กำลังสอง ดังนั้นเราดึงกำลังสองมาไว้ข้างนอกได้ครับ ก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองถูกไหมครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับก็ได้เป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังครับหน้าบวกหลังก็คือ x บวก3บวกกับหลังคือ 5x นะครับ ลบกับหลังคูณกับหน้าลบหลังครับคือ x บวก3ลบกับ 5x นะครับ ตรงนี้ครับ x บวก 5x เป็น 6x นะครับแล้วบวก3นะครับ อันข้างหลังครับ5x ลบ 5x เป็นลบ 4x ครับ แล้วบวกด้วย3นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับดึง3ออกมาได้ถูกไหมครับ ดึง3ออกมาก็จะเป็น3ข้างในเหลือเป็น 2x บวก1ถูกไหมครับตรงนี้ครับลบ 4x บวก3ใครไม่ชอบให้สัมประสิทธิ์หน้าพจน์ x เป็นสติแบบเป็นลบเนี่ยครับเราดึงลบออกมาได้ครับดึงลบออกมาไว้ข้างหน้าข้างในก็จะเหลือเป็น 4x ลบ3นั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างแรกนะครับดูตัวอย่างถัดมากันนะครับ ตัวอย่างถัดมาคือจงแยกตัวประกอบของ 196k กำลังสองลบ 9k กำลังสองลบ 12k บวก4เราจัดการในวงเล็บกันก่อนแล้วกันนะครับเราก็ดูครับ 9k กำลังสองลบ 12k บวก4สังเกตครับ 9k กำลังสอง แยกได้เป็น 3k ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมครับ บวก4ก็คือ2กำลังสองนะครับตรงนี้12เราแยกเป็น2คูณกับ2คูณ3ได้ถูกไหมครับแล้วก็คูณด้วย k อีกทีหนึ่งแล้วบวกที่4คือ2กำลังสองครับจากนั้นเราดูครับเรามอง 3k เป็นหน้าถูกไหมครับมอง2เป็นหลังก็ได้เป็นหน้ากำลังสองครับลบ2คูณหน้าตรงนี้คือ 3k ถูกไหมครับหลังก็คือ2แล้วบวกด้วยหลังกำลังสองเป็นกำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง ดังนั้นเราจะได้ว่า 9k กำลังสองลบ 12k บวก4เนี่ยก็คือ 3k ลบ2ทั้งหมดกำลังสองนะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้ปุ๊บเราดูสิ่งที่โจทย์ถามครับคืออยากแยกตัวประกอบของ 196k กำลังสองลบ 9k กำลังสองลบ 12k บวก4 196ครับก็คือ14กำลังสองถูกไหมครับดังนั้นเราดึงเลขชี้กำลังออกมาได้ก็จะกลายเป็น 14k ทั้งหมดกำลังสองครับลบด้วยข้างหลังครับเราหามาแล้วครับคือ 3k ลบ2ทั้งหมดกำลังสองครับ ดังนั้นครับเราได้เป็นผลต่างของกำลังสองถูกไหมครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ได้เป็นหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังครับหน้าบวกหลังก็คือ 14x 14k นะครับตัวแปรเป็น k นะครับ 14k บวกหลังคือ 3k ลบ2คูณกับหน้าลบหลังครับก็คือ 14k ลบกับ 3k ลบ2ซึ่งจัดการในวงเล็บให้เรียบร้อยครับ 14k บวก 3k เป็น 17k นะครับลบ2ก็ดึงลงมานะครับคูณกับข้างหลังครับ 14k ลบ 3k เป็น 11k นะครับลบกระจายเข้ามาเจอลบ2ครับเป็นบวก2นะครับลบลบเป็นบวกก็ตอบเท่านี้นั่นเองนะครับ ขออภัยครับมาดูข้อต่อมาครับสามเหลี่ยม ABC มีด้าน AB BC และ CA ยาว 14 15 และ 13 หน่วยตามลำดับลากเส้นตรงจากจุด C มาตั้งฉากกับด้าน AB ที่จุด D จงหาความยาวของเส้นตรง CD ในเมื่อมันมาอย่างนี้นะครับเราต้องวาดรูปออกมาก่อนแล้วกันนะครับ สามเหลี่ยม ABC แล้วก็วาดรูปขึ้นมานะครับ ABC วาดมั่วๆขึ้นมา บอกว่าด้าน AB ยาว 14 หน่วยครับ ด้าน BC ยาว 15 หน่วยนะครับ และด้าน CA ยาว 13 หน่วย ลากเส้นตรงจากจุด C มาตั้งฉากกับ AB ที่จุด D ครับ ลากเส้นตรงมาตั้งฉาก สมมุติลากมาตั้งฉาก ตรง ไม่ค่อยฉากเลย เดี๋ยววาดรูปใหม่แล้วกันนะครับขอวาดรูปใหม่แป๊บหนึ่ง เอา รูปให้มันดูดีกว่านี้หน่อย สามเหลี่ยม ABC นะครับ ด้าน AB ยาว 14 BC ยาว 15 CA ยาว 13 จากจุด C ครับลากมาตั้งฉาก วาดอย่างนี้น่าจะเห็นภาพได้ง่ายกว่าครับลากจากจุด C มาตั้งฉากที่จุด D นะครับ ตรงนี้ อยากหาความยาวของเส้นตรง CD สมมุติเป็น x ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากสิ่งที่เรารู้นะครับคือทฤษฎีบทพีทาโกรัสถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยเรารู้ว่า 14นี่คือ AB นะครับดังนั้นเราสมมติต่อครับเราสมมุติว่าให้ BD เนี่ยยาว y นะครับ แล้วก็ AD ยาว 14 ลบ y นั่นเอง เมื่อเราได้ตรงนี้นะครับเราก็ ใช้ทฤษฎีบทปีทาโกรัสนะครับในการ หา ออกมานะครับ คือ ลองดูสามเหลี่ยม ACD ก่อนก็ได้ครับสามเหลี่ยม ACD นะครับจะได้ว่า13กำลังสอง นะครับ คือด้านตรงข้ามมุมฉากครับ เท่ากับ x กำลังสอง บวกกับ14ลบ y ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมครับ ใช้ทฤษฎีบทปีทาโกรัสนะครับ ปีทาโกรัส อันนี้คือสามเหลี่ยม ACD นะครับ ต่อมาครับเรา ตั้งสมการที่2ครับคือสามเหลี่ยม CBD นะครับอันนี้สามเหลี่ยม ACD ต่อมาครับสามเหลี่ยม CBD CDB ครับ CDB ก็จะได้ครับว่า15กำลังสองถูกไหมครับด้านตรงข้ามมุมฉากจะต้องเท่ากับ x กำลังสองบวกกับตรงนี้ครับ y กำลังสอง นะครับ จากนั้นครับเราลอง ดูนะครับตรงนี้มี x เป็นตัวร่วมนะครับดังนั้นถ้าเราบอกว่าจากสมการนี้ให้เป็นสมการ1นี่ให้เป็นสมการ2ครับจากสมการที่1นะครับเราจะได้ว่า x กำลังสองจะเท่ากับ13กำลังสองลบด้วย14ลบ y ทั้งหมดกำลังสองนะครับและจากสมการ2ครับจะได้ว่า x กำลังสอง เท่ากับ15กำลังสองลบ y กำลังสองนะครับก็คือย้ายไอตัวที่มันมี y นะครับไปลบฝั่งนั้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นเรา ดูนะครับสองสมการนี้มี x เท่าเท่ากัน นะครับในเมื่อ x มันเท่ากันเนี่ยเราก็จับ2สมการนี้มาเท่ากันเลยครับดังนั้นเราจะได้นะครับได้ว่า13กำลังสองลบด้วย14ลบ y ทั้งหมดกำลังสองจะต้องเท่ากับ15กำลังสองลบ y กำลังสองนะครับ อันนี้ ใช้สมบัติการเท่ากันนะครับเนื่องจากว่ามันมี x กำลังสองกับ x กำลังสองเท่ากันนั่นเองนะครับดังนั้นจากสมการนี้เราแก้สมการหา y นะครับพอเรารู้ y แล้วก็กลับไปแก้สมการหา x ออกมาได้เหมือนกันนะครับ เราก็ลองดูครับฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายเป็นผลต่างกำลังสองถูกไหมครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับก็ได้เป็น หน้าบวกหลังครับ คูณกับหน้าลบหลังนะครับ อันนี้ จะใช้เป็นหน้าบวกหลังคูณกับหน้าลบหลังก็ได้ครับแต่ว่า คิดว่าไม่จำเป็นนะครับเรากระจายตรงๆเลยก็ได้เหมือนกัน15กำลังสองคือ225ครับลบหลังครับคือ y กำลังสอง เราก็คำนวณหาค่า y ออกมานะครับ ตรงนี้ครับ13บวกกับ14เป็น27นะครับ27ลบ y นะครับข้างหลังอันนี้ครับ13ลบ14เป็นลบ1ลบ1เจอกับลบ y เป็นบวก y นะครับ ทางเท่ากับฝั่งขวาครับคือ225ลบ y กำลังสองตรงนี้ครับเรากระจายเข้ามาครับ27คูณกับลบ1เป็นลบ27นะครับ27คูณกับบวก y เป็นบวก 27y ลบ y คูณกับลบ1เป็นบวก y และลบ y คูณกับ y ก็กลายเป็นลบ y กำลังสองครับจะเท่ากับ225ลบ y กำลังสอง ทีนี้นะครับเราบวก y กำลังสองทั้งสองข้างนะครับพอเราบวก y กำลังสองทั้งสองข้างไปปุ๊บมันก็ตัดกันไปนะครับ เหลือแค่สมการ1ตัวแปรดีกรี1ถูกนั้นเท่านั้นนะครับ 27y บวก y เป็น 28y ครับเราย้าย27ตัวนี้มาบวกฝั่งนี้ครับกลายเป็น252นะครับ จากนั้นเราเอา28หารครับ จะได้ว่า y เท่ากับ252ส่วน28นะครับก็คือ ลองตั้งหารดูกันนะครับ28หาร252 9 8 72นะครับ18ทด7เป็น25ได้9พอดีครับได้ y เป็น9เมื่อได้ y เป็น9เราอยากรู้ค่า x ก็คือความยาวของ CD ถูกไหมครับเราก็เอา9มาแทนในตรงนี้ก็ได้ครับนั้นจะได้ว่า x กำลังสองครับ เท่ากับ15กำลังสองลบ9กำลังสองครับ นั้นจะได้ว่า x กำลังสอง15กำลังสองก็คือ225 9กำลังสองคือ81นะครับ จะได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ144ดังนั้น เรารู้นะครับว่า12กำลังสองเท่ากับ144ดังนั้นเราตอบครับว่า x เท่ากับ12เป็นคำตอบครับข้อนี้จึงตอบว่า CD ยาว12หน่วยนั่นเองครับ ดังนั้นทวนนะครับข้อนี้เราต้องวาดรูปออกมาให้ได้ก่อน แล้วเราก็ใส่ค่าที่โจทย์กำหนดมาให้ครับคือความยาวด้าน A B B C และ C A จากนั้นโจทย์อยากทราบ CD แล้วก็ให้ CD เป็น x นะครับเมื่อ CD ตรงนี้เป็น x เรารู้ว่าตรงนี้คือเป็นมุมฉากถูกไหมครับโจทย์กำหนดมาว่าตรงนี้ลากตั้งฉากนั้นตรงนี้ต้องเป็นมุมฉากเหมือนกัน จากนั้นเราใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับที่สามเหลี่ยม2ลูกครับคือสามเหลี่ยม ACD กับสามเหลี่ยม CDB นะครับ โดยตรงนี้เราอยากรู้ค่า x ตรงนี้เราสมมติเป็น y นะครับอันนี้เมื่ออันนี้เป็น y นี้ต้องเป็น14ลบ y ใช้สามเหลี่ยมใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสแล้วแก้สมการออกมาครับได้ x เป็น12นั่นเองนะครับ
อืม อร่อย